ในช่วง 7 วัน 7 อย่างนะครับจะได้ไปดู 2 แม่ชีนะครับพากันมาเรี่ยไรให้คนเนี่ยบริจาคเงินทำบุญในตลาดแห่งหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่ามันมีสถานการณ์ที่แบบโป๊ะกันขึ้นมาโป๊ะยังไงทำไมถึงโป๊ะไปชมครับ
สองแม่ชีนุ่งขาวห่มขาวเดินบุกเข้าไปในร้านตลาดกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองเชิญชวนให้ร่วมทำบุญคนในร้านเอะใจถามมาจากไหนวัดหนองละลอกแล้วไอ้วัดหนองละลอกเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน
มาจาก บ้านค่าย
เท่านั้นแหละโป๊ะแตกเพราะที่อำเภอบ้านค่ายไม่มีหรอกนะวัดหนองละลอกมีแต่วัดหนองกระบอก งานนี้เรื่องเลยถึงคุณตำรวจคุณตำรวจถามทำไมถึงมาทำแบบนี้
น้ำมันท่วม
ก็เลยเอามาทำอย่างนี้เพื่อเอามาทำกินลูก
แต่เรา ไม่
ทางขอนแก่นนะคะทาง
อำเภออะไร คุณอยู่อำเภออะไร
ร้อยเอ็ด
เอาเดี๋ยว 101เดี๋ยวขอนแก่น
ร้อยเอ็ดอำเภออะไร ฮัลโหลสว่างพร
ไม่มัน จังหวัดสายเดียวกันไงคะมันทางขอนแก่น
อ๋อ
สว่างพรไม่ใช่พุทธสถานวัดบรรยากาศ
ทางร้อยเอ็ด
จังหวัดไม่รู้แต่คุณตำรวจบอกคลับคล้ายคลับคลา
ผมก็เจอแบบเนี้ย
ไม่เคยได้มาค่ะ นี่แหละครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวผมไปดูรูปถ่าย
อ่ะพี่ เขาบอกโกหกทุกดอกนะแต่บอกว่าทำครั้งแรกเชื่อไหม
นี่แหละเพิ่งมาครั้งแรกนี่ค่ะ
เพิ่งมาระยองเนี่ยครั้งแรกแต่น่าจะทำมาหลายหนแล้วไหม
ไม่ค่ะ
โกหกทุกดอกแล้วบอกว่าครั้งแรก เอาเป็นว่าหลักฐานคำรับสารภาพชัดคุณตำรวจเลยเชิญไปโรงพัก รับรอง ยาว สภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ